ไม่มีใครรู้ว่าภารกิจถอนอาวุธครั้งนี้ จะต้องแลกมาด้วยชีวิตหรือไม่ เมื่อเส้นชายแดนไม่ได้กั้นแค่แผ่นดิน แต่มันกั้นหัวใจคนด้วย รุ่งอรุณของวันใหม่ ชายแดนไทยยังคงตึงเครียดเหมือนเดิม แต่วันนี้พวกเขาได้รับภารกิจใหม่ ภารกิจเพื่อสันติภาพ หน่วยทหารชายแดนได้รับคำสั่งให้ถอนอาวุธหนักทั้งหมดออกจากแนวหน้า เสียงเครื่องยนต์ดังก้องไปทั่วหุบเขา เหมือนเตือนใจว่า สงครามอาจจบแล้วจริงๆหรือ เสียงจากวิทยุสนามประกาศเริ่มภารกิจ ไม่มีใครพูดอะไร มีแต่สายตาที่เต็มไปด้วยคำถามและความหวัง ทีมตรวจสอบทุ่นระเบิดต้องเข้าไปก่อนทุกครั้ง แต่ไม่มีใครรู้ว่าอีกฝั่งจะคิดแบบเดียวกันหรือเปล่า เสียงเตือนจากเครื่องตรวจจับดังขึ้น ทุกวินาทีที่ผ่านไป คือเส้นแบ่งระหว่างชีวิตกับความตาย เขาไม่กลัวความตาย แต่กลัวว่าภารกิจนี้จะไม่สำเร็จ เพราะเบื้องหลังของพวกเขาคือครอบครัวที่ยังรออยู่ ในอีกฟากหนึ่ง ชาวบ้านชายแดนกำลังภาวนาเงียบๆ หวังว่าทหารทุกนายจะกลับบ้านอย่างปลอดภัย แม่ของหนึ่งในทหารชุดปฏิบัติการ จุดธูปอธิษฐานทุกวัน เธอไม่ได้ขอให้ลูกได้เหรียญเกียรติยศ เธอขอแค่ให้ลูกกลับบ้านเท่านั้น พ่อเคยอยู่ชายแดนมาก่อน เขารู้ดีว่าสงครามไม่ได้เริ่มจากปืน แต่มันเริ่มจากใจที่ไม่ยอมกัน เขาเล่าเรื่องในอดีตให้ทหารรุ่นใหม่ฟัง เพื่อให้รู้ว่าสันติภาพไม่ได้ได้มาง่ายๆ เหมือนคำพูดในหนังสือ ปืนใหญ่ค่อยๆ ถูกขนออกไปจากแนวหน้า เหมือนยกหินหนักออกจากหัวใจของทุกคน ชาวบ้านออกมายืนสองข้างทาง น้ำตาที่ไหลครั้งนี้ไม่ใช่เพราะกลัว แต่มันคือความโล่งใจ มือที่เคยถือปืน วันนี้ยื่นออกมาเพื่อจับมือแทน ไม่มีคำพูดใดจำเป็น นอกจากคำว่า ขอบคุณ เมื่อแสงสุดท้ายของวันคล้อยลง ทุกคนรู้แล้วว่า ความสงบไม่ใช่แค่คำสัญญา แต่มันคือความหวังใหม่ของแผ่นดิน เพราะความร่วมมือและความเข้าใจสำคัญยิ่งกว่ากำลังอาวุธใด ๆ